มาแล้วนะครับผม
เย้ มาฮะมาฮะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้โอ้โหยก
ฮะ
โอ้
คนมาเลยทีเดียวสำหรับ
อ๋อเงียบ
ศิลปินจาก AF ของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
ๆครับ
นะครับ เดี๋ยวพูดถึงความรู้สึกสักนิดหนึ่งแล้วกันว่านะครับมาในงาน Made in Thailand 2009 ครั้งนี้ รู้สึกยังไงบ้างอ่าแล้วก็อยากให้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ
ผมว่า ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เราพูดดีกว่านะฮะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนเลยนะครับ
คุณละครับคุณละครับ
ใครครับ
คุณละครับพี่บอย
ไม่รู้เลยคนไหนครับ
ฮะ
เออ
พี่ไม่มาพูด
ก็ก็รู้สึกดีครับจริงๆแล้วมีอย่างนี้บ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะฮะก็ทำให้เอ่อผู้ที่ประกอบธุรกิจอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยได้มีเงินหมุนเวียนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยก็ก็เริ่มจะดีขึ้นละถ้า
ครับผม
ถ้าคนไทยด้วยกันเนี่ยช่วยๆกันอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราฟื้นเร็วฟื้นเร็ว
อ่ะ
ใช่
ถูกต้องเลยนะครับอ่ะพี่ใหญ่ผ่านไปครับ
ใช่
ใช่
มาน้องคนรองครับ
ครับ
พี่คนรองนะใครครับ
นะเขาว่ารู้อายุกันหมดแล้ว
แกนะ
พี่อะไร
อืม
ก็เป็นเอ่องาน Made in Thailand นะคะก็เป็นงานที่เอ่อซื้อของไทยใช้ของไทยนะแล้วก็เวลาคุยเวลาคุยก็ต้องเอ่อนั่งพับเพียบเรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
ครับผมจะต้องนั่งพับเพียบกันสักนิดหนึ่งครับจะ
ไม่ต้องขนาดนั้นไง
พี่พี่เดี๋ยวลุกไม่ไหวพี่
จะครับ
อ่ะ
โอ้โห
ข้อไม่ไม่ค่อยดีอยู่
หลังเหลิงโอ้
กระดูก
นะฮะ
เออนะฮะ
เอาละนึกนึกว่าจะต้องแบบว่ามารยาทเรียบร้อยเป็นเป็นเด็ก
เอ
ไม่ขนาดนั้น
ไทยอะไรด้วยอะไรนี้
อ
ไม่ขนาดนั้น
ด้วย
ครับ
นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะใช้ผู้ชายไทยนะคะอย่าใช้ผู้ชายนอกนะคะ
แต่ว่าพี่คุยเมื่อกี้เขาบอกสเปคไปแล้วนะ
ทำไมอะ
ยังไงฮะ
เตรียมพี่จะทัวร์มาเสร็จเลยนะ
อ่าฮะ
ฝรั่งชอบฝรั่ง
ฝรั่งชอบ
จริง
อ๋อ
ฝรั่ง
ฮะ
นะคะ
ใช้เวลาอยู่นาน
ช่วย
เออ
ในการคุย
ครับอ่ะท่านต่อไปเลยครับผมเป็น
ฮะ
ใครครับคุณตุ้ยนะครับ
อ่ะ เอาเลยอ่ะ
อ๋อ
หาแย่นะฮะให้
ไม่ต้อง
ฮะ
โอกาสครับ
ใช้แล้วไม่ต้องใช้
ดีครับงานนี้ถือเป็นการให้โอกาสคนไทยด้วยนะฮะดีครับก็ก็ขอให้ขายดีๆกันในช่วงเวลานี้แล้วกันเนี่ยมีช่วงเวลาอยู่ใช่ไหมฮะสามถึงสิบสอง
สิบโมงเช้าสิบโมง
สิบวันค่ะ
สิบหกครับ
เช้าครับ
เอาละฮะโอเคครับ
ครับ
ดีมากเลยนะฮะมีโอกาสได้ขายของกันนะขอให้ขายดีๆทุกคนแล้วกันนะฮะส่วนคนไทยก็เลือกใช้ของไทยแล้วกันนะฮะของนอกอย่าไปยุ่งของเขาดีกว่านะนะ
สุดท้ายนะครับน้องเล็กสุดครับเออนะฮะ
โอ้ ย
ดูภูมิใจดูภูมิใจ
ดีใจขนาดนี้เลยเหรอ ดีใจอะไรขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ยดีใจขนาดนั้น
นะคะ
ไอ้ที่ห่างนี่ห่างกี่วันนะ
นะคะ อ่าโอ้โหพี่ก็ประมาณ
พี่อย่างพี่กับพี่บอยเนี่ยห่างกันแค่สองวัน
เอ่อของหนูก็เป็นเมื่อวานซืนอีกทีหนึ่ง
เออ
โอ้โห
จะดีเหรอนะคะก็สำหรับคนที่มาช้อปปิ้งที่นี่ก็ถือว่าช้อปปิ้งของไทย
ปิ้งนะ ใช้ใช้ภาษาแบบว่า
ส่วนตัวไง
เออช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งของไทยใช้ของไทยซื้อของไทยนะคะ ก็เงินจะได้หมุนเวียนอยู่ในเมืองไทย แล้วก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันมันดีอยู่แล้วโดยเฉพาะอุดหนุนพี่พาดนะ
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหน
เออออกร้านออกบูธด้วยใช่ไหมครับ
อยู่มหนึ่งนะคะมหนึ่งนะ
เอาเสื้อมาขายเนี่ยเนี่ย
ใช่
ออกบูธด้วยออกบูธด้วยเออขายของขายของได้ขายของได้
รายได้ทั้งหมดนี่เข้ามูลนิธิใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
เป็นการกุศล
ไม่ใช่ก็คือว่าอย่างเอ่อของห้างเนี่ยจะมีอย่างคำว่าลูกแมวเนี่ยก็จะ
อ่
อืม
ไปบริจาคให้ลูกแมวที่
า อ๋อ
อ๋อ
เช่นเช่น
ไร้ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ลายเสื้อแต่ละลายก็จะมีความหมายในตัวของมันนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะเข้าในมูลนิธิต่างๆนะคะเช่นสมมติว่าสมมติว่าเสื้อเขียนว่าชรานี่เข้ามูลนิธิไทย
บริจาค ใช่ค่ะสมมุติขายได้ สลาก็เข้า
อันไหนนะอ๋อด้านนี้เลยนะ
พี่บอย
ครับ
ครับอ๋อ
ก็ตามนั้นเลย
จริงๆจริงๆแบบจริงๆตู้พี่บอยก็เอาของมาขายเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เป็นเอ่อกางเกงในจีสตริง
ไม่ต้อง
ที่ไทยทำเอง
อันนั้นอันนั้นเป็นของส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ฮะแล้วก็ไอ้กลับด้านด้วยนะฮะ
เอา
ฮะ
กลับด้าน
กลับด้านด้วยนะฮะอ๋อ
ขอบใจมากนะ
เงินทุกบาททุกสตางค์รายได้ทั้งหมดจะมอบให้โคนะครับผม
ครัวอะไรครับ
โคโยตี้ครับ
โคโยตี้
ขอบคุณมากทำไมเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันครับ
อ่าเราเล่นนะฮะเพื่อความฮาในคอนเสิร์ตแห่งนี้นะฮะ
อ๋อ โอเคอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเลยครับให้แต่ละท่านฝากผลงานเลยนะครับเต็มที่เปิดโอกาสครับ
เอาเป็นรวมแล้วกันนะรวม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 แล้วกันนะฮะ
ได้ได้เดี๋ยวน้องรวบให้
ฮะ
ครับ
นะคะฝาก A Rock on Earth นะคะ
ฮะ
ดังเลย
โอ้ยนานไป
ไอ้บ้า
ฝากอ่ะอัลบั้มล่าสุด A Rock on Earth About a
อืม
เออ
แล้วก็ฝาก
Boy
เออ
อะไรอ่ะยูนิคอร์ของของภาพ
โอ้
โดนจะไปแกล้งตอนทำไม
เอา เอาเป็นว่าฝากผลงานทุกสิ่งทุกอย่างของเอฟด้วยกัน
ไปไปไปค่ะ
เออ
นะคะ
ฝากผลงานทุกอย่างของ AF นะคะ
ใช่
อ่า
แล้วก็อัลบั้มของพวกเรานี่แน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
เลขไขฟันนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
ขอบใจนะพร้อมกับวัด
มาครับ
เออ
ใหม่มาก
เออ
เอาเป็นว่าฝากผลงานของพวกเราทุกคนนะคะ แล้วก็ยังไงคงติดตามกันได้ตามทีวี
ติดตามใช่แล้วก็
แล้วก็ตอนนี้ 24 ชั่วโมง
ถูกต้องค่ะ
สามมิติ 24 ชั่วโมง
มาแล้วค่ะ A6 นะฝากน้องๆด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็มีผลงานล่าสุดด้วยนะคะอะไรมีเป็นอัลบั้มที่ออก
โอเค ครับ
cover ใหม่ก็ที่น้องพชาเปิดไปเพลงพึ่งใจนะคะ
ใช่
นะคะก็
โอ้โหเกือบลืม
ใช่
ข้างล่างฟังรู้เรื่องไหม
เอ๊ะอันนี้ของตัวเองหรือเปล่าครับเนี่ย
นะคะติดตาม
นะคะ
มีลืมด้วย
กันได้นะคะที่ True Music แล้วกัน แล้วก็พวกเราก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ AF ไปบูธพาดนะคะ แล้วก็ซื้อเสื้อด้วยนะคะ
นั่นไงล่ะ เออ
อืมนะครับแหมมีปิดท้ายมีขายของนะ
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณตุ้ยน้องผ้าน้องพัชชา แล้วก็คุณบอยจาก AF ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาสร้างสีสันนะครับ แล้วก็ความสนุกสนาน
เร็วๆนี้ด้วยนะคะกับผู้ชายคนนี้นะคะปราสาทมืดนะคะ
อืม
ช่องอะไรคะพี่
ช่องสามครับ
ช่องสาม
ช่องสามนะคะกี่โมงคะพี่
พอแล้วครับผม
อ๋อ
เฮ้ยพี่ค่ะพี่
นี่
นี่หมดโอกาสหมดโอกาสแล้วเนี่ย
พี่บอยคะอย่าลืมดูพี่บอยนะ
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเขาเก็บเงิน
นะครับโอ้โหอ่ะนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่.